หลังจากสื่อนำเสนอภาพและข่าวเหตุการณ์ปะทะคารมเดือดจนเกือบลุกลามเป็นการวางมวยระหว่างนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตสสและหัวหน้าพรรครักประเทศไทยและนักธุรกิจชื่อดัง กับนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจกองบังคับการตำรวจสันติบาลจากความขัดแย้งเรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทาเหตุเกิดที่สน.ทองหล่อเมื่อช่วงค่ำวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ทั้งคู่กลายเป็นจุดสนใจของสังคมไปในทันทีด้วยหลังข่าวถูกนำเสนอสื่อทุกแขนงก็ต่างติดตามความเคลื่อนไหวของคู่พิพาทแห่งชาติซึ่งมีการออกมาเคลื่อนไหวให้ข้อมูลโจมตีฝ่ายตรงข้ามแบบรายวันโดยมีตัวละครใหม่สอดแทรกเข้ามาเป็นตัวแปรและสร้างกระแสปรับรายล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์สอบถามนายชูวิทย์ว่าจะมีความเคลื่อนไหวและตอบโต้นายสันธนะประยูรรัตน์หรือไม่อย่างไรซึ่งได้รับคำตอบว่าคงไม่เสียเวลาไปต่อปากต่อคำกับนายสันธนะเอาเวลาว่างฝึกฝนร่างกายและเข้าวัดฝึกจิตใจไว้ต่อสู้กับมารจะมีประโยชน์มากกว่าโดยเช้าออกกำลังกายและไปวัดอธิษฐานขอให้มีจิตใจมั่นคงต่อสู้คนมารคนมีกรรมเก่าและอภิบาลคนดีปราบปรามคนชั่วไม่เกรงกลัวอิทธิพลก่อนที่สุดท้ายป๋าชูจะส่งคลิปออกกำลังกายและเดินสายทำบุญมาให้สื่อมวลชนดูอีกด้วย